ขออนุญาตทำคลิปคอนเทนต์สคริปต์นะครับ พอดีเห็นคลิปที่เป็นว่าอ่าเจอเขาเรียกอะไรนะเจอหินเนาะใช้คำว่าเจอหินก่อนละกัน เจอหินที่เหมือนองค์พญานาคตรงลำน้ำเข็กที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับถ้าถ้าผมจำข้อมูลผิดขออภัยแล้วก็พอดีเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นคลิปอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ตอนที่เห็นคลิปครั้งแรกก็เคยคิดอยู่ว่าอยากจะอธิษฐานเปิดไพ่ดูว่าสิ่งที่ปรากฏเนี่ย เป็นหินโดยธรรมชาติแล้วว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของพญานาคตามความเชื่อจริงหรือไม่คือออกตัวก่อนว่าตอนที่ผม ย้ายมาอยู่บ้านที่ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ประมาณสิบปี นะครับตอนที่ผมมาอยู่ครั้งแรกเนี่ย ก็มีอยู่คืนหนึ่งผมก็ฝันฝันว่าใต้บ้านหลังนี้เนี่ยมีพญานาคอยู่สองตนอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเรื่องของความเชื่อ มีพญานาคที่แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนว่านอนนอนขดเป็นหินเนี่ยอยู่สองตน นะครับอกองค์หรือตนก็ต้องขออภัยละกันเนาะ ก็คืออ่ะเรียกเป็นองค์ละกันองค์องค์หนึ่งเนี่ยหัวอยู่ตรงที่ตรงกำแพงหลังบ้านแล้วก็ตัวทอดยาวผ่านใต้บ้านนะครับส่วนหางอยู่ประมาณตรงแถวหน้าบ้าน ก็ถ้าคิดเป็นระยะทางก็น่าจะประมาณอ่ะ สี่ห้า เมตร ส่วนอีกองค์หนึ่งก็คือนอนขด นอนขดเป็นกลมๆอยู่ก็มีอยู่สององค์อยู่ใต้บ้านอันนี้คือความฝันนะครับความฝัน เป็นลักษณะหินสีดำแบบที่เราเห็นกันในคลิปที่ตรงลำน้ำเข็กเลยนะครับก็เลยเป็นความเชื่อในเรื่องของพญานาคส่วนหนึ่งที่ที่ประสบมากับตัวอาจจะเป็นฝันเองก็ได้แต่ก็คือฝันแบบนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็เลยสงสัยอยากรู้ว่าหินที่ปรากฏตรงลำน้ำเข็กเนี่ย เกี่ยวพันโดยเรื่องของพญานาคหรือไม่หรือว่าเป็นหินที่ปรากฏมาโดยธรรมชาติก็เลยจะขออธิษฐานไพ่นะครับตั้งจิตบอกกล่าวครูบาอาจารย์ขอเปิดไพ่สักสองใบนะครับมีเป็นไพ่ขลังนะครับแล้วก็ ไพ่พรหมยานนะครับว่าตัวไพ่จะปรากฏมาในทิศทางใดก็ขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานสักครู่หนึ่งนะครับแบบว่าเปิดคลิปกันดูสดๆเลยแล้วก็สับไพ่อธิษฐานนะครับ อันนี้จากไพ่ขลังก่อนนะครับเปิดไพ่สองใบของไพ่ขลังนะครับ จริงๆต้องคว่ำหน้า <laughs> ผมลืมมองไพ่แต่ไม่เป็นไรละอธิษฐานเปิดแบบสดๆนะครับอันนี้ไพ่ไพ่ขลังได้เป็นไพ่สองใบนี้ขึ้นมานะครับ โอ้ ไพ่พรหมยาน ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคนะครับ เป็นพญานาคที่หลับไหลอยู่ พญานาคที่หลับไหลไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูจากอายุก็น่าจะเป็นพญานาคที่อาจจะยังอายุไม่มากนะครับ หรือว่าอาจจะ เป็นเรื่องของตามความเชื่อนะครับ แล้วก็ไพ่ที่ปรากฏคู่กันตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามองกันโดยความเชื่อแล้วกันเนอะถือว่าเป็นสายมูแล้วกันนะครับ ก็สามารถไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้นะครับ ขอพรเรื่องการเงิน ขอพรเรื่องในเรื่องของการงานได้ การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ได้นะครับ ก็โดยความเชื่อแล้วกันนะครับ ความเชื่อมีไพ่ใบนี้ปรากฏชัดเจน พญานาคที่หลับไหลนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวพันโดยเรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวกับองค์พญานาค อันนี้ถือว่าเป็นคลิปความเชื่อส่วนบุคคลละกันนะครับ อย่าหาว่างมงายกันเลยละกัน ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสภาพเซอร์ๆนิดนึงนะครับ ก็ยังไงชอบไม่ชอบอย่างไรก็ขออนุญาต จบการเปิดไพ่แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ